Big, big player. Hey, come on. The best player.
อืม
Best player.
แล้วเอาไปเอาไปใส่ในในตู้เสื้อผ้ารุ่นน้องอ่ะพี่วิ่งที่ผ่านเลย
พี่กูไงบ้างต้น
รู้ว่ามันอยู่
สิวขึ้นเลยมึงแต่งหน้าเด็
รออะไร
หนุ่มคลีโอ
พี่มึงทำท่าเหมือนมันด้วยดิ
หนุ่มคลีโอไหนดูสิวดิ
เอาหนุ่มลีโอบ้าง
ไหน
มันกัดนะ
หนุ่มลีโอนี่เปลี่ยนทีมเลยนะ
มันกัดไม่เจ็บแต่มันสะดุ้งไง
คลีโอ
เสื้อช้าเป็นหนุ่มลีโอได้ไง
เออถ้าเป็นหนุ่มลีโอนี่ย้ายทีมเลยนะ ไหนหนุ่มลีโอนี่เหรอ
นู่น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 ลีโอข้างหลัง
ลีโอ
วันนั้นใส่เสื้อสิงเข้าเข้าสนามช้างเลยวันนั้น
หายเจ็บยังครับพี่ตุ้ย ไม่เจ็บ ไม่เจ็บแต่ยังไม่หายดี
ครับ
เมื่อไหร่จะเอาผ้าพันออกครับ
เอาออกไม่ได้ครับ
ฮะนี่ใส่เฟือกเหรอ
ใส่เฟือก
อ๋อแฟนๆเป็นห่วงครับ
รอตรวจอีกสองอาทิตย์แน่เรียกตรวจอีกครั้ง
อือหือครับ
เท้าสั้นรู้จักเท้าสั้นไหม
มึงเท้าสั้นหรือขาสั้น
เท้าสั้นนะเท้าสั้น
ไปไปไป
อืม
One two.
ยิงยากดิ มันไม่ค่อยเวอร์อะ ทีนี้เจนสันทีนี้เจนสัน
Okay, warm up.
จะวอร์มครับ
Today we start here. One for jogging and one competition.
เล่นเกมครับ
One captain is a Tui, another one Pakit.
เกี่ยวอะไรกัน
Easy, easy. Buy coffee, it's okay. Tui, ten choice. Choice
เลือกทีมไหมครับ
Choice one. One.
มีเอามอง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 ตุ้ยตุ้ย
นี่ไงข้างๆขวางอะ
Just not down. Jogo.
Vai.
เกมอย่างนี้ต้องอนาวิน
เกมนี้ต้องอนาวินไว้เที่ยวกู
เอ็มเอ็มเอ็ม
เออไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อีกคนนึงไอ้แบงค์อีกคนนึง
ตุ้ยพี่
ต้นต้น
พี่พี่
โอ้จบโอ้
Vai, Pakit.
โน้ตไอ้โน้ต
ไม่ได้เล่น
No, not
ช่วยกูหน่อยดิ
Vai, play.
ต้นต้น
Tom, Tom.
แนะนำให้ไอ้แบงค์ทัวร์
เฮ้ยแบงค์
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แน่นอนอยู่แล้ว
และทางนี้
Choice Macena.
มาเซน
You.
แบงค์ไอ้แบงค์
You choice Macena.
มาเซนโกโก้โก้
เจสัน
เจสัน
เอาผมพี่พี่กิต
เออไอ้แบงค์เนี่ย
พี่กิตแม่งไม่เรื่องนะ
สุรัต
ผมเลือกพี่ตลอดเลยนะไอ้นุ้ย
ไอ้แบงค์พี่เลือกเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ได้มันบินได้
You choice first.
อ้าวไม่มีใครเอาเหรอ
ไอ้หนูไอ้หนูมันบินได้ไอ้หนูมันบินได้ดูดูหูมันดิ
ที่แบงค์ไม่มีคนเอาเหรอ
นี่คนเอาเลยเอ้ย
เออนี่ได้เอามาไล่ไอ้เรียบได้หน่อยไล่พี่ไล่พี่
No, no bank.
เกมนี้มันเน้น basic นะ
Now, no bank and bank.
ไอ้งั้นกลับไปไปนอนไปนอนข้างบนห้องกันนะ
อ้าวแบงค์แบงค์แบงค์เรียกเบนให้พี่หน่อย
โคตรก่อยเลย
เฮ้ย
Come back.
เฮ้ย Finish finish Come here first moment first moment.
Hey, start now.
Move it free move it
ขยับอะไร
Let's go let's go Move it free move it free move it free.
มีแต่คนรัก
Hey, Anderson, aqui só tem nove.
Let's go.